วันนี้ก็มาอยู่กับผมบอลยืนหนึ่ง วิเคราะห์บอลแนวทางบอลบอลเน้นวันนี้ SZID จัดให้ทุกวัน
บาเยิร์นมิวนิกเสือใต้ของกุนซือแวงซองกองปานี ฟอร์มแรงต่อเนื่องในช่วงเริ่มฤดูกาลใหม่ ด้วยการชนะ 5 นัดติดในทุกรายการ นัดล่าสุดไล่ยำฮัมบุกสนุกเท้า 5-0 ความพร้อมล่าสุดยังไม่มีจามาลมูเซียล่า อัลฟอนโซ เดวิส และฮิโรกิ อิโตะที่บาดเจ็บทั้งหมด รวมถึงราฟาเอล เกเรโรที่เดี้ยงเพิ่มจากสุดสัปดาห์ ทว่าปกติเป็นแค่สำรอง เลออนโกเรสกาต้องลุ้นตำแหน่งตัวจริงกับอเล็กซานดรา พาโวรวิช แต่แนวรุกยังเป็นชุดเก่งในตอนนี้ นำโดยแฮร์รี่เคนที่ยิงไปแล้ว 8 ประตูจาก 5 นัด และตอนเล่นในอังกฤษก็เคยยิงเชลซี 8 ประตู ส่วนนิโคลัส แจ็กสันที่ยืมมาจากเชลซี สามารถเจอต้นสังกัดจริงได้ เชลซี สิงห์บลูส์ของกุนซือเอนโซ มาเรสกาเสียกำลังใจเล็กน้อยในเกมลีกล่าสุด ที่โดนเบรนท์ฟอร์ดตามตีเสมอช่วงทดเจ็บ 2-2 ซึ่งมีการพักตัวหลักบางรายหลังผ่านโปรแกรมทีมชาติ นัดนี้รีสเจมส์กับมาร์คกูกูเรยาจะคัมแบ็กตัวจริงในเกมรับ ส่วนโคพาลเมอร์หายเจ็บกลับมาเล่นเป็นสำรองและยิงประตูได้นัดล่าสุด น่าจะคืนตัวจริง เช่นเดียวกับเอสเตวาวปีกดาวรุ่งบราซิเลียนที่หายป่วยลงซ้อมได้เต็มที่ เลียนดีแลบ โรมิโอลาเวีย ลีวายโควิล ดาริโอ เอสซูโก และเบอร์นัวปาดิยาชิล เป็นกลุ่มที่ยังต้องพักต่อไป ส่วนอเลฮันโดร กานาโช ที่ย้ายมาจากแมนยูไนเต็ด ประเดิมสนามในฐานะสำรองนัดล่าสุดไปแล้ว 11 ผู้เล่นตามคาด บาเยิร์นมิวนิก 4-2-3-1 มานูเอล นอยเออร์ คอนราด ไลเมอร์ ไดโย อุปาเมกาโน โยนาธาน ทาน โยซิป สตานิซิช โยชัว คิมมิด อเล็กซานดรา พาวโลวิช หรือเลออน โกเรสกา ไมเคิล โอลิเซ่ แซช นาบรี ลุยส์ ดีอาซ และแฮร์รี่ เคน เชลซี 4-2-3-1 โรเบิร์ต ซานเชส ริส เจมส์ เทโว ชาโลบา โทซิน อาดาราบิโยชิโย มาร์ค กูกูเรยา มอยเซส ไกเซโด เอนโซ เฟอร์นันเดส เอสเตวาล โคพาลเมอร์ เปโดเนโต และชูเอาเปโดร สนามอัลลิอันซ์อารีนากรรมการโชเซ่ มาเรีย ซานเชส มาติเนส บาเยิร์นมิวนิกได้เปรียบกับการเล่นในบ้านและเกมรุกยังไม่มีมูเซียนล่า แต่แซช นาบลีรวมถึงตัวใหม่ลุอิส ดีอาซกำลังเล่นได้ดี ขณะที่เคนก็อันตรายทุกจังหวะ ส่วนเชลซีแม้เกมรุกมีพิษสง แต่เกมรับดูมีปัญหานิดๆ แลกกันทีต่อทีจะเสร็จเสือใต้ ผลที่คาดบาเยิร์นมิวนิกชนะเชลซี 3-2